เอาหน้ามาใกล้ๆกระจกขอดูขนตาหน่อย
ขนตาแข็งขนตาแข็ง
ตอนนี้นะครับผมออฟจุมพลก็พร้อมแล้วนะ
แป๊บนึง เคาะอะไรเคาะอะไร
ไม่ตรงนี้เขียนตรงนี้
เคาะอะไร นิ่มๆสบายสบาย
ต้องแบบนี้
เป็นไงเขียนดีไหม
ขอขอบคุณ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับ ARM SHARE วันนี้นะครับผมเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะเชิญมาใน EP พิเศษนี้นะครับผมอย่างก่อนหน้านี้ 3 คู่ที่ผ่านมานะครับเขามาล้างตากันนะฮะอย่างคู่ที่ผ่านมานะครับผมเป็นคู่ของโอมแล้วก็ณนนท์นะฮะก็เห็นไปแล้วว่าใครเป็นที่ 1 ในเรื่องของการเรียนนั่นเองนะครับ พี่บอยเพลง 12 ร้องไงอ่ะ
เออ มกรากุมภามีนา มีนาเมษา
EP นี้ผมจะเชิญคู่พี่น้องมาครับ คู่นี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีเรื่องมาล้างตากันหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม่มีจะมี moment ดีๆ หรือว่าจะมาสร้างความประทับใจอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยครับ
เฮ้ยรอนานแล้วเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้เนี่ยต้องเดินไปทำไมจริง
ไม่เห็นมั้งก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
มาทางนี้
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โห
วันนี้นะแขกรับเชิญของเรานะครับผมออฟจุมพลและซิงหฤษฎ์
เอ้ ย สวัสดีครับ
มาทำไมคู่เนี้ย
เขาเห็นมาออกเป็นคู่ๆอยากออกมาบ้างก็เลยขอมา EP สุดท้ายแล้วต้องมีเราหน่อยแล้วล่ะเอาจริง
เพราะว่าคู่ก่อนหน้านี้เขามาล้างตากันแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยปกติเคยมีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรที่ต้องล้างตากัน
ไม่มีบอกเลยเรื่องล้างตาของเราสองคนเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเราทำอะไรแต่เรื่องดีๆเราทำอะไรแต่เรื่องดี
ครับ
ถูกต้อง
ๆแต่ถ้าจะให้เล่ามันยาว
ใช่
มันยาวเหรอ
โอเคไปนั่งบนรถไหมร้อนมากเลยตอนนี้
ไปเหอะ
ร้อนใช่ไหม
ไปเหอะ
ไปเถอะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณทั้งสองคนนะฮะเดินทางไปด้วยรถ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจเลยครับ
นี่เลย Suzuki Swift โฉมใหม่ใช่ไหมผมเคยเห็นคุณกันอรรถพันธ์เนี่ยเขาถ่ายลง
ใช่
IG อยู่ดูสปอร์ตมาก
เห็นแค่กันคนเดียวเหรอ
คือใน IG มันจะมีแค่อรรถพันธ์เหรอเลยยังไง
ก็คนอื่นเขาไม่เห็นถ่ายลง
เขาก็ลงกันตั้งหลายคน
มันมีเยอะแยะ
มันมีหลายคน
เอาเหรอ
โอ้โห
มันดูสปอร์ตมากด้วย
สปอร์ตจริงๆ
Yes sir
จากที่เห็นแล้วมันเหมาะกับสไตล์วัยรุ่นอย่างพวกเราเหลือเกินไฟหน้าเนี่ยเท่มากๆแล้วก็หน้ารถเนี่ยสปอร์ตมากๆอีกด้วยครับ
ใช่
แน่นอนนะครับเพราะว่าไฟหน้าเป็น LED projector นะฮะมาพร้อมกับ daytime running light นะฮะรวมถึงกระจังหน้านะครับผมตกแต่งสไตล์สปอร์ตนะที่เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมแถมล้อนะฮะยังเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยปัดเงาด้วยนะครับผมตามสไตล์วัยรุ่นแบบเราเลย
สุด ไปขึ้นรถเถอะ
ไปเลยไหม
ไปเถอะ
ไปงั้นเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าครับ
ร้อนมาก โอเค
ไปคนขับเลย
ไปไปไป
ฟังไหนฟังไหนฟังไหน
ไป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 
อ๋อ
ไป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 
ขึ้นคันนี้ใช่ไหม
คันนี้สิ
ใช่
โอเค โอ้โห เข้ามาแล้วก็ข้างในเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็มีสีเงินทำให้ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกนะเนี่ย
จริงแถมข้างในนี่ก็นั่งสบายอีกด้วยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ความสปอร์ตและความสบายนะ เพราะว่า New Suzuki Swift คันนี้นะครับเขายังให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยด้วยเขายังมีถุงลมนิรภัยมาให้ถึง 6 ตำแหน่งด้วยกันรับรองว่า
6 จุด
ขับขี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอน
สุดยอดดีมากผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะดูสปอร์ตแล้วเนี่ยมันยังดูปลอดภัยอีกอันนี้เนี่ยถือว่าซื้อไปแล้วคุ้มค่ามาก
ใช่ ใช่ครับผมขับรถที่ดีต้องขับรถที่ปลอดภัย
ถูกต้องไป let's go
โอเค
ไป
เย้ออกเดินทางกันเถอะพวกเราไฟแดงไฟแดง
โอ้ยไฟแดงไฟแดง อุ๊ยเบรกก็ดีเอาจริงๆโอ้ย
เบรกนิ่มเบรกนิ่ม เบรกก็นิ่มเบาะก็นิ่ม
เฮ้ยไฟเขียวแล้วเพื่อน
อ๋อโอเคครับขอโทษครับ
เอาโว้
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ย
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เครื่องฮึกเหิมมาก
เสียงมันดูแรงซะเหลือเกิน
เสียงเครื่องมันฮึกเหิมสุดๆ
นะต้องบอกว่า New Suzuki Swift คันนี้นะเครื่องยนต์เขาแรงเต็มพลังสุดๆนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์ม Heartect นะฮะทำให้การขับขี่นะรู้สึกคล่องตัวนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบว่าเหลือๆเลย
อุ้ย เลิศเลิศเลิศรถเล็กประหยัดน้ำมันปลอดภัย
เลิศไม่เลิศ
เลิศเลิศ
<laughs> ปกติก่อนหน้านี้ทั้ง3คู่เนี่ยผมจะรับบทนะเป็นคนจัดทริปให้แต่ว่ามารอบนี้นะครับผมซุงซิงนี่เขาอาสาเลยนะบอกพี่เดี๋ยวผมทำเอง
ผมเสนอตัวเลย
ยังไงครับคุณ
กูไม่ไว้ใจละ
ด้วยความที่ว่าเขามีเหมือนแบบมีความมีเมตตากับผมมาเยอะ
มีเมตตาเลย
ใช่
ทำไมอ่ะ
เรารักเขาไงเราอยากจะให้เขาเจอแบบสิ่งที่มันดีๆผมจะทำให้เขา refresh ตัวเองเองอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เจอมึงเลย
เดี๋ยวผมนะครับจะพาพี่ออฟไปที่ไคโอสเตยังนะครับมันเป็นที่บำบัดร่างกายด้วยความเย็น
ฮะ
อุ้ยคุณนี่เขาหนักขนาดต้องไปบำบัดแล้วเหรอ
ใช่ ใช่เขาเดินแทบไม่ไหวแล้วจริงๆกระดูกกระเดี่ยวอ่ะ
เดี๋ยว กูเพิ่งวิ่งอยู่เมื่อคืนเดี๋ยวก่อน
เขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะเป็นห้องที่แบบมีอุณหภูมิติดลบถึง140องศา
140
อืม
พาออฟไปเข้าห้องเย็นนั่นเอง
อืม
โอเคได
แต่มันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
้
แล้วไหนลองเล่าความประทับใจถึงพี่คนนี้หน่อยพี่ชายที่แสนดีของเรา
มันมีล้นหลามมากครับเรื่องความประทับใจ
มีอะไรนะ
จะอัดวิดีโอไว้เลยที่มึงพูดชมกูอ่ะกูจะอัดวิดีโอไว้เลย
แบบล้น เท่าที่จำได้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆอ่ะเพิ่งเริ่มรู้จักเขาอะไรอย่างงี้คือตอนนั้นอ่ะด้วยความที่เรายังแบบยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่เหมือนตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมอยากได้สร้อยเส้นหนึ่งที่แบบเขามีอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างงี้แล้วผมก็ถามเขาว่าเขาซื้อที่ไหนอะไรอย่างงี้
อืม อืม
แล้วพอดีว่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวอีกเดือน2เดือนเนี่ยเขาจะไปต่างประเทศ
อืม
ถ้าเกิดแบบอยากได้เดี๋ยวเขาไปดูให้ว่าแบบราคามันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาโทรบอกอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบพอเวลามันผ่านไป2เดือนเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบ remind ตัวเองได้ขนาดนั้นนะใช่ไหมสุดท้ายแบบพอเขาไปต่างประเทศจริงๆเขาก็โทรมาหาผมยังจะเอาอยู่หรือเปล่า
อืม เขายังจะจำได้
อืม
แล้วก็ซื้อมาให้ก่อนเลยแล้วค่อยแบบคิดตังค์อะไรอย่างงี้
อืม
เป็นไง
ด้วยเป็นความประทับใจอย่างเดียวที่มี
ได้
<laughs> อยาก
แต่จริงๆเขาเป็นคนใส่ใจคน
จากที่แบบรู้จักกันมาเขาเป็นคนใส่ใจจริง
มาพูดถึงผลงานล่าสุดของซุงซิงบ้างดีกว่า
สิ่ง
ครับ
เป็นไงไปถ่ายกับแจนด้วย MV ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ใช่ ใครคิดถึงก่อนคนนั้นแพ้ครับ
แล้วใครแพ้สรุป
ใครแพ้ต้องไปดูเอาเอง มันก็มีบอกใน MV แหละเอาจริงๆแต่มันก็อาจจะเป็นแค่มุมมองของในตัวผมอะไรอย่างงี้ด้วยในเรื่อง
ครับผมตอนนี้นะเราทั้ง 3 คนก็กรอกประวัติเสร็จแล้วนะในประวัติก็จะมีบอกคร่าวๆบอกรายละเอียดนะฮะชื่อวันเกิดอะไรต่างๆ แล้วก็พวกปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะที่ต้องกรอกให้มันละเอียดนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนการทำทรีทเมนต์ที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายของเราด้วย
ครับ อืม อืม
ก็อาจจะต้องให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนประมาณหนึ่งเลย
ได้อ่ะ
โอเคไปคุยเลยดีกว่าไปครับ
ไป
ได้ครับ
ครับผมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่เลยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมาร์กนะครับ
คุณมาร์ค
Nice to meet you.
Nice to
Nice to meet
Nice to meet
meet you
you
you.
ครับ
Nice to meet you.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะถามคุณมาร์ค
Speak ไทย
นิดหน่อยครับ
อ๋อนี่หน่อย
นิดหน่อยโปรแกรมที่เราจะทำวันนี้เนี่ยคืออะไรครับ
So today you guys are going to do the cryo whole body. It's our signature treatment. It's a 3-minute treatment at very cold temperature. Your whole body is exposed. We're the only one in Thailand that has this machine with this technology. It's fully immersive. You go inside, you can breathe the air, it's normal. It's just very cold, minus 110 degrees to minus 140 degrees Celsius for lots of health and wellness benefits.
ครับเข้าเลยดีกว่า
เปลี่ยนชุดก่อนเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนขอบคุณ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
มากครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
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 เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
ก็ว่าเขาจะทำอะไร
ต่อไปนะครับผมเป็นการที่เราจะต้องมาวัดความดันทุรังของแต่ละคนว่าใคร
ดันทุรังนะไม่ได้ดันธรรมดา
ความดันอย่างเดียวแล้วกันครับ
ความดัน
ลองดูก่อน
ก็คือต้องปกติเท่าไหร่ครับถึงจะเข้าได้
ความจริงแล้วอะค่ะ ถ้าไม่เกิน maximum 140 ถึง 9 90อะค่ะ ตัวล่างก็ถือว่าเข้าได้
90 ถึง
90 ถึง 140
ใช่
140อ่ะโอเคครับ 180กับ100
อ่ะได้อ่ะลองวัดเลยลองวัดเลย
โอเคค่ะ โอ้
ตีเส้นตีเส้น
ฟิตมากฟิตมาก
นึกว่าจะโดนฉีดยา
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยววางแขนไว้บนนี้นิดนึง
ครับ
อุ้ยความดันปกติอ่ะ
อ่ะ ได้ไหม
สวยมาก สวยงามค่ะ
สวยเลิศนะเนี่ยเราเนี่ย
เลิ
เอ
ศ
อ
ตอนนี้ก็คือวัดความดันเสร็จแล้วทั้ง 3 คนก็คือสามารถเข้า
ครับ
ทำการบำบัดได้ทั้ง 3 คนนะฮะไม่มีใครตกรอบ
อ่ะไหนๆก็พามาครั้งแรกขอทำคนแรกได้ไหม
ไอ้ยะ
เราขึ้นก่อน
ไอ้ยะ
โอเคพี่อยากเป็นคนแรก โอนได้ออกดีกว่า
อ่ะ มา
โอ้น้อยออก
กูคนแรก
ได้ คุณอยากเข้าคนสองหรือคุณอยากเข้าคนสาม
เข้าคนเป่าจ้ะ โอ้น้อยออกออก
เอาได้ออกอะไร
อะไรวะ
โอเค1 2 3แล้วกัน
เคยกลัวอะไรที่ไหน
เป็นคนพามาแท้ๆมันเป็นคนพามาแท้ๆกูต้องมาโอนน้อยออกอีกเสี่ยงดวงอีกผมต้องใส่อุปกรณ์อะไรเพิ่ม
ได้สิ
อ่าเรื่อง
ครับ
รองเท้าเปล่า
รองเท้าก่อนได้เลยค่ะ
เป็นยังไงครับคุณจุมพลตอนนี้คุณรู้สึก
ตื่นเต้วตื่นเต้ว
โอเค
ถอดเสื้อคลุมได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับผมออฟจุมพลก็พร้อมแล้วนะ เนื่องจากวันนี้นะครับผมเรามากันด้วยรถยนต์นะฮะ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้อยากจะส่งคุณออฟนะฮะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับจะได้รู้สึกถึงความแบบว่าหนาวสุดขีดนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับให้เหมือนกับรถที่เรานั่งมารถเราว่าแรงสุดขีดแล้วใช่ไหมครับนี่มาเจอนี้หนาวสุดขีดไปเริ่มต้นที่110ก่อนนะครับ
แต่ยังดูสบายอยู่นะ
ออฟเป็นไงบ้างคะ
ฮัลโหลเพื่อน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกมันทำปะเนี่ย
ทำอยู่
หนาวมากไหมจ๊ะ
จริงเหรอ
หนาวมากแค่ไหน เหลืออีก1 นาทีครึ่ง
ครึ่งทางแล้วครึ่งทาง
ทนไหวไหม ไหนขอเล่นเกมใบ้คำหน่อยใบ้มาหน่อยข้างนอกจะตอบ อีก30 วิเองเพื่อนเร็วใบ้คำหนึ่งแล้วถ้าเกิดตอบได้ใน30 วินี้จะให้ออก
ไม่ไหว
เขาเต้นอยู่เขาเต้นทั้งงานเลยเมื่อกี้
อีก10 วิเพื่อน
3นาทีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ย
เออมัน
เป็นยังไงมันโล่งเหรอ
เหมือนแบบมันวูบถึงเวลาของพวกคุณละ
ได้
โอเค
ต่อไปซิงต่อไปซิง
ได้ครับโอเคพร้อมครับ
เอ้ยแต่พุงมันก็หายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
กูเก่งอยู่
อ๋อเหรอ
โอ
เป็นไงเป็น้ไง
แรกๆมันจะชิล แรกๆมันจะชิล
มันเปิดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วมันจะไม่เห็นเพื่อนเลย
แต่ดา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  หนาวแค่ไหนจ๊ะ
อึบไปอึบจิตใจเราต้องนิ่งถ้าจิตใจเรานิ่งความเย็นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก หนักยี่
เอาหน้ามาใกล้ๆกระจกขอดูขนตาหน่อย
ขนตาแข็งขนตาแข็ง30 วิ30 วิ5 4 3 2 1
สุดยอดสุดยอด
ขามันอ่อน หนาวมาก
หนาวมากคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับเป็น140 องศานะครับผม
ได้แค่140เองเหรอ
เอ้ย มึงเก่งจังวะ อุ้ย
กระดูกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
มันดังก๊อกเลยเมื่อกี้มันดังก๊อก
อุณหภูมิเท่าไหร่-5เหรอ
โอ้
เขาถามว่าแค่-5เหรอ
ย ไม่แล้วเพลงมันด้วยแหละเพลงเนี้ยเอาเพลงเศร้าๆอ่ะคิดถึงใครก่อนคนนั้นแพ้ ไม่หนาวเหรอ มึงต้องเริ่มหนาวบ้างแหละแต่มึงเก่งอยู่ตอนเนี้ยเอาทำเป็นเฮ้ยทำเป็นไม่คุยตอนเนี้ยทำเป็นหันหลังกลับไปหนาวหันกลับไปหนาวเหลืออยู่นาที40มันดูชิลสุดเลยวะ
จริง
ทำไมวะ คุยกับมันหน่อยดิ
ต้องทำยังไง
เหลืออีก50 วินาที
หนาวแหละหนาวแหละเห็นอยู่ว่าสั่นไม่เห็นดีดเลย เออ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเอ้ย30 วิ30 วิ30 วิ5 4 3 2 1
เป็นยังไงบ้างครับคุณอาม
จริงๆข้างในมันหนาวนะหนาวมากนะไม่ใช่ไม่หนาวแต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนว่าเราต้องแบบสู้กับมันนิดนึงอ่ะเพราะถ้าเกิดเรายอมปล่อยตัวให้แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้ทั้งแบบ
ใจเรารู้สึกไม่ไหว
จิตใจเรามันก็จะรู้สึกไม่ไหวถ้าเกิดเรารู้สึกว่ากูสู้ได้หนาวดีหนาวดีสู้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีแรงไฟกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสามารถอยู่ในนั้นได้นาน
เออ เลิศเลิศ
เหนื่อยนะเหนื่อยเลย
เหนื่อยก็มึงเต้นอยู่คนเดียวข้างในไม่เหนื่อยมั้ง
มันต้องเหนื่อยดิ จริงๆแล้วถ้าเกิด มีคนดูทางบ้านนะอยากมาลองทำแบบนี้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขาครับหรือว่ามีแค่ที่นี่
ตอนนี้เรามี2สาขานะคะเราจะมีที่ทองหล่อนะคะแล้วก็มีที่เกสรชั้น3ค่ะใช
ครับ ก็คือที่เรามาทำคือจะเป็นทองหล่อ11นะฮะ
่ ถูกต้องค่ะ
ใครที่สนใจก็ลองมาทำได้ครับผมบอกว่าสนุก
เป็นไงบ้างพี่ทริปนี้ที่ผมจัดมาให้ที่นี่
เป็นทริปเลยเหรอพามาแค่ที่เดียวเป็นทริปเลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีต่อไปไง
แล้วไป โห
อ๋อ
ถามเป็นแค่สถานที่แรกก่อนเป็นไงบ้าง
ดีดีดี
สุขภาพพี่ผมก็ดูแลให้แล้วแต่ตอนนี้ท้องน่าจะหิว
อือฮึ นิดนึง
ผมพาพี่ไปกินดีกว่า
ร้านอะไร
มันเป็นร้านที่แบบพวกเราคุ้นเคย
คุณเคยเลยเหรอ
คุ้นเคยเลยครับหมายถึงว่าคนที่เปิดร้านเป็นคนที่เราคุ้นเคย
อ๋อ
พี่ชายของผมเองครับซึ่งเป็นน้องรักคุณด้วยคุณไว้เขาเปิดร้านใหม่
อ่าเนื้อล้วน
หมูล้วนๆ
เนื้อหน่อยเนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆ
เนื้อหน่อยเนื้อหน่อย
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สิมาด้วยนะคร
ขอบคุณ
ั
ขอบคุณมาก
นะครับ
บที่
ครับ
ขอบคุณนะครับว่าเดี๋ยวผมมาอีก
มา ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากทำแบบเรานะฮะก็ลองมาทำดูได้นะครับผมที่ Cryo Stay Young Bangkok นะครับผมอยู่ทองหล่อ 11 ครับมาลองทำได้ครับ
โอเค
ต่อไปเราจะไปไหนกันนะซุงเซง
ผมจะพาพวกพี่ไปกินเนื้อล้วนๆร้านพี่ไว้กันครับ
เนื้อล้วน
ใช่
อยากกินแล้ว
ๆก็คือไม่มีน้ำจิ้มไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยมีแต่เนื้ออะไรกันครับเนี่ย
ไม่มี อะไร
ตี
มีหน่อยมีหน่อย
มร้านเขาจะมีขายแค่เนื้อไม่มีหมู
อ๋อขายแค่เนื้อเข้าใจแล้วไปยังไงอะ
เปิดแบบเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหโอเคใจมากพวกเราสามคนนี้ไม่มีใครเคยไปใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยครับอันนี้จะเป็นครั้งแรก
โอเคงั้นเดี๋ยวเปิด map แต่ว่าพี่เดี๋ยวเข้าด้วยระบบนี้ Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อกับรถแล้วก็
ต่อเข้าหน้าจอได้เลย
ใช่เปิด map ได้
ไหนอะ very good ปึ๊บโอ้โห
Direction
เอ้ยได้แล้วว่ะ
กดไม่
ปะ
เจ๋ง
กี่ทีก็ไปได้
มา
เลิศเลิศเลิศ
เลิศไม้เลิศไม
เลิศเล้ิศ
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดคนที่ใช้ iOS นี่มันต่อเขาได้ป่ะพี่อาร์ม
ได้สิครับทำไมจะไม่ได้นะครับผมนอกจากมี Android Auto แล้วเรายังมี Apple CarPlay อีกด้วยครับคุณซิงครับ
เลิศนะ
เชื่อมต่อได้ทุกอย่างพี่อาร์มผมว่ารถมันเงียบมากเลยอยากเปิดเพลงเปิดจากในนี้ได้ปะ
ได้สิครับผมเราสามารถต่อได้อย่างที่บอกไปนะครับผมว่ามีทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับก็คือใครใช้ Android ใครใช้ iOS ก็สามารถต่อได้เพราะว่าเขาจะมีจอ Touch Screen ให้เรานะสามารถเลือกเพลงนะครับผมคือจอใหญ่มากแล้วก็ชัดมากด้วย
เล
อย่างนี้คือเราต่อเข้าแมปไปแล้วแล้วเราสามารถเลือกเพลงได้เลยปะ
ิศ
ได้คุณนี่
ระวังมอไซค์นะคะทุกคน
กดเข้าให้หน่อยกดเข้าให้หน่อยเชียร์ไง
มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบเนี้ยไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัด
ครับพี่
นี่ไงเนื้อล้วนล้วน
จอดซ้ายนี่เลยจอดซ้ายนี่เลย
จอดตรงไหน
ซ้ายนี่เลยริมฟุตบาทตรงเนี้ย
ไหนถอยเข้าซองเซนี่ดู กล้องมองหลังเขาก็ชัดมากนี่ขนาดแสงน้อยนะยังดูชัดขนาดนี้
นี่ อย่า
เจ๋งสุดๆ
บอกเลยว่าตอนถอยนี่ไม่ต้องกลัวชนนะเพราะว่ากล้องมองหลังนี่คือสุด
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับพี่อาร์ม
สวัสดีครับนี่เรามาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
มาทำไมเนี่ย
เนื้อล้วนๆไว้แนะนำหน่อยว่าในร้านเนื้อล้วนๆเนี่ยเมนูที่ขายดีที่สุดคือเมนูอะไร
กลับได้นะ
เมนูที่ขายดีที่สุดนะครับของทางร้านก็จะเป็น
ยำสาหร่ายครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ข้าวผัดกระเทียมอันไหนขายดี
ไม่ใช่พี่ คือทางร้านเราเนี่ยจะขายดีก็คือชุดรวมดาวเซตซีฮะคือเซตซีที่จะขายดีเพราะว่าในเนื้อทุกอย่างในเซตซีเนี่ยพี่มันจะเป็นเนื้อไทยวากิวนั้น
ไม่แล้วในเซตซีมีเนื้อพวกนี้ไหม
ไม่มีครับเมนูที่พี่ออฟถือมันจะเป็นเนื้อ Japanese วากิว
Japanese วากิว
เนื้อนำเข้า
ใช่เนื้อญี่ปุ่น
สั่ง
เอาเนื้อญี่ปุ่นที่นิ่มที่สุด2อัน
ถ้าแนะนำผมก็จะแนะนำเป็นซานุกิกับคุโรเกะ ribeye
ครับ เอามาอย่างละหนึ่ง
จัดไปครับหนึ่ง
ครับผม
ขออะไรขออะไร
ไม่ตรงนี้เขียนตรงนี้
ขออะไร นิ่มๆสบายสบาย
ต้องแบบนี้
แต่ไงเขียนดีไหมเจ้าของร้าน
พี่เอาวาซาบิดองเอาวาซาบิดอง
เอาวาซาบิดองโอเคฮะ
แล้วก็เอาขี้ปลากระเบนย่าง
ปูอัดซาชิมิ
ผมเอาซูชิแซลมอนครับ
ขอน้ำเปล่าสัก3แก้วครับ
น้ำเปล่า3แก้ว นี่
โอ้โหเหมือนจับวาง
ไม่ผมเตรียมพร้อมไง
รู้อยู่แล้วไง
รู้อยู่แล้วว่าลูกค้าต้องการยังไง
คือทางร้าน ใช่ผมเตรียมพร้อม
ในระหว่างที่เราไว้ไปหั่นเนื้อเนี่ยเรามาเล่นเกมกันหน่อยเราจะมีเวลาให้5วินาทีต่อ1คำถาม
ก็คือเดี๋ยวผมจะเป็นคนทายให้แล้วคุณอ่ะจะต้องตอบทีละคน
แล้วแพ้ทำอะไรครับ
จะมีบทลงโทษให้แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ
โอเค
ซิงจะเป็นคนแรกในการเล่นเกมนะครับผมถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บ
ตอบปุ๊บ ตอบปั๊บปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บ
มานั่งเล่นเกมด้วยกันเลยมาจะเข้า
มานั่งนั่งด้วยกัน
ข้อแรกนะฮะจากซุงซิงนะครับคำถามถามว่านักแสดงหญิงคนไหนน่ารักที่สุดใน GMMTV ครับ1
แจน
2 3
ปุยเมฆเจน
4 5
ผมทำไมต้องขึ้นใจคนแรกอ่ะ
ใครคิดถึงก่อนแพ้
แพ้ไปเลย
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
มาที่ออฟจุมพลครับ
ครับ
นักแสดงชายคนไหนน่ารักที่สุดใน GMMTV ครับ 1
ออฟจุมพลกันอรรถพันธ์
2 3
อาร์มแล้วกัน
เฮ้ยทำไมน้องไม่น่ารักเหรอ
มันติดปากคือใจยังไม่ได้อยากจะตอบหรอกแต่ว่ามันติดปาก
อ๋อ พูดไปพูดมากูงงไปหมดแล้วนะ
จงบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้นั่ง New Suzuki Swift 1 2 3 4 นิ่มสวยดูสปอร์ต
นิ่มสวยดูสปอร์ต ของพวกนี้ที่ตอบไวไม่ใช่อะไรมันมาจากใจทั้งนั้น
โอ้โห
ออฟจุมพล บอกสิ่งที่ทำก่อนนอน3อย่าง1 2 3 4 5โอ้โห
สวดมนต์อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าอะ
จริงปะสวดมนต์จริงปะ
เอาตอนไหนมาสวดมนต์
อะไรนะ
สวดมนต์จริงปะ
สวดมนต์
เฮ้ยมึงเคยเห็นเหรอสาบานต่อหน้าไฟเลย
ผมสวดมนต์จริงๆครับ
ต่อไปซุงซิงนะครับ
ครับ
ภาพยนตร์ที่ดูมาล่าสุด3เรื่อง 1 2 3 4 5 5 5ไปแล้ว5ไปแล้ว5ไปแล้ว
ไททานิก สตาร์ทอัพ แล้วก็
ข้ามไปแล้ว
แฮะชื่อมันยาวไงมันกำลังจะพูดแหละ
ไททานิกนี่มึงดูล่าสุดเหรอเอาดีๆเราหาคนแพ้ได้แล้วนะครับผมก็คือซุงซิงนั่นเองเพราะว่าเมื่อกี้คุณตอบคำถามมาไม่ครบนะฮะซึ่งคนแพ้นะฮะจะมีบทลงโทษนะครับซึ่งบทลงโทษของเรานะเนื่องจากเรามากินร้านเนื้อล้วนๆนะซึ่งเป็นร้านที่แบบเป็นร้านที่เป็น
ครับ
feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงผมจะให้คนชนะนะฮะเอาวาซาบินะครับผมบีบเข้าไปในปากของคุณนะฮะแล้วแต่ที่เขาพอใจรักเท่าไหนบีบเท่านั้น
มันรักกูมากซะด้วย ให้ผมกินกับคลิปปลากระเบนด้วย
นี่
นี่ช่วยแล้วนี่ช่วยแล้ว
เขาไม่บีบใส่ปากนะ
วาซาบิเท่านี้กูกินทั้งอาทิตย์
ใช่เหรอ ลองดูลองดู
1 2 3จงบอกรสชาติของวาซาบิ3ข้อครับ1 2 3
เปิด โคตรจมูก
เฉยๆมันเฉยๆโอ้โหไม่อะไร ขึ้นจมูกเป็นไงบ้าง มันเผ็ดสุดเอาเรื่องปะ
ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนี่ไม่เป็นไรหรอก
นี่โอ้โห
มันแต่อะไรครับนี่ซานุกิ
อลังการอลังการ
ชอบทุกอันเลยไม่รู้ว่าเนื้ออร่อยหรือว่ากินไปแล้วเห็นหน้าน้องแล้วมีความสุขมันก็เลยรู้สึกอร่อย้ไปหมด
โอ ยตื้นตันว่ะเป็นผมนี่ผมร้องไห้นะ ร้องไห้เหรอ
เหงื่อแตกครับ
จริงๆอะผมว่าอร่อยทุกอันอย่างที่บอกแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าถ้าเกิดให้เป็นพิเศษเลยผมว่าอันนี้เพราะว่าความนุ่มของมันนี่คือแบบเกินคำบรรยายนะเอาจริงๆ
เป็นพิเศษเป็นพิเศษ เป็นพิเศษ
คนดูอยู่หิวอยู่ใช่ไหมครับมานะครับผมเนื้อล้วนๆติดถนนพระราม 3เลยตรงนี้เลย
ติดกับวัดปริวาสเลยครับ
ถามหน่อยแล้วกันวันนี้น้องรักของคุณเนี่ยจัดทริปพาคุณมาทำ activity ต่างๆแล้วรู้สึกไงบ้าง
ถูกใจ
ถูกใจ
อันดับแรกเนี่ยเราไปทำร่างกายให้เราดีก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็มากินเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วแล้วก็เนื้อย่างอะไรเงี้ยผมก็ชอบอยู่แล้วแล้วยิ่งมาร้านน้องรักงี้เนี่ยยังไงก็ต้องอุดหนุน
healthy ปุ๊บ
ก็รู้สึกดีที่พี่ชอบครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะไปไหนแค่มีพวกพี่มาผมก็แบบดีใจแล้ว ใส่หัวอะไรใส่หัวอะไร
เขาบังคับให้มึงตอบปะเนี่ย
ไม่จากใจ
รักกันจริงๆมันรักกันแต่มันชอบกัดกันในคู่นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่เป็น EP กระชับความสัมพันธ์ละกันวันนี้ก็ถือว่าจบวันไปอย่าง happy นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ New Suzuki Swift Power You Up นะครับแรงสุดขีด speed เร้าใจนะฮะรถยนต์ Eco Car Sport Premium ที่ทำให้การเดินทางของเราในวันนี้นะครับเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ปลอดภัยมากๆครับขอบคุณนะคร้ับ
เย ขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญของผมด้วยนะฮะออฟจุมพลแล้วก็ซิงหฤษฎ์นะครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Special Guest นะคะไวยนวัฒน์ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
บ
เดี๋ยวให้สองคนนี้ฝากผลงานก่อน
โอเคก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 46 Day ฉันจะพังงานวิวาห์นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Not Me นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมติดตามได้ภายในปีนี้แน่นอนจ้ะ
จ้าอ่ะซิง
ของผมมี The Comment ครับกลางปีได้ดูแน่นอนแล้วก็ รถโรงเรียน School Ranger นะครับพวกเรา4คนเป็นพิธีกรด้วยก็อย่าลืมไปติดตามกัน
ฝากร้านเนื้อล้วนๆนะครับสาขาพระราม 3เปิดทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์นะครับ เปิดเวลา 5 โมงเย็นจนถึง4ทุ่มครึ่งจากร้านออเดอร์ครับ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนไว้กันเยอะๆนะครับผมเป็นธุรกิจใหม่ที่เขาตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วย ARM SHARE นะครับ ทุกวันพุธเว้นพุธนะฮะหรือว่าจะมี EP ที่เป็น special แบบนี้นะฮะก็ต้องติดตามนะครับผม YouTube Channel GMMTV นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอตัวกินเนื้อล้วนๆให้อิ่มหนำสำราญก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มามามา
ขอขอบคุณรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนทีวีให้ผมนะ ในห้องอ่ะ
เฮ้ย
เพราะเขาบอกว่าทีวีห้องผมมาเก่าแล้วภาพมันไม่ชั้ดเขาจัดแจงเลยนะ
โอ
สั่งทีวีมาไม่บอกเลยนะ
เออ
ตอนที่มาเอามาเปลี่ยนอะ
เซอร์ไพร
เหรอ
เซอร์ไพรส์
ส์
เฮ้ยคุณซื้อให้เลยเหรอ
เอา
ซื้อให้
บอกตรงๆว่า feel แฟนมาก feel แฟนเดินกลับมาปุ๊บอุ้ย
จริง
เซอร์ไพรส์อะ
เซอร์ไพรส์ห้องแบบทีวีใหม่
อย่างนี้มันรัก
ใช่
แล้วก็ทักไปบอกว่า
เลยนะ
โอ้โห feel แฟนเวอร์
<laughs> เก็บตังค์ทีหลังไหม
ไม่ผมเป็นหนี้เขาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่
เปลี่ยนให้แล้วก็ตัดไปเลยนะยอดนั้นอะ
ใช่แต่ว่าผมติดเขา30,000นะแต่ว่าทีวี 11,000
อ๋อทีวีเท่าไหร่ <laughs>
งง